เรามาวิเคราะห์สไตล์รถกับข้าว ทัศนะราคาคุย พร้อมเสิร์ฟข่าวดาราสุดยอดซุปเปอร์สตาร์ดาวรุ่งพุ่งแรงแซงทางโค้งอย่างแจมรชตะ และก็ราชินียูทูบเบอร์เมืองไทยอย่างเบสรักวนีคำสิงห์กับแจมเบสเป็นแฟนกันจริงหรือไม่ครับ คลิปนี้ต้องบอกนะครับว่าพ่อแม่พี่น้องชาวไทยจะได้เห็นอาการที่ผมสังเกตเอานะครับท่านผู้ชม และก็จะฟันธงที่บอกเลยครับว่าฟันธงไม่เคยพลาดครับสำหรับทัศนะราคาคุยรถกับข้าวของเรานั่นเองครับ วันนี้เป็นแฟนกันจริงหรือไม่ครับมาดูคลิปนี้ครับ ไม่ใช่คลิปนี้เปลี่ยนคลิปดี
โอกาสจะแบบคบกันจริงหรือเปล่าเป็นแฟนพัฒนาที่ หรือเปล่าเป็นแฟนพัฒนาที่
สังเกตคลิปเมื่อกี้ให้ดีนะครับที่เบสพูดครับท่านผู้ชม ฟังชัดๆอีกทีครับตัวสะกดที่ออกระหว่างคำว่า แถมแจมรชตะก็ตอกย้ำด้วยคำว่าแล้วแต่เบส
พี่เลยบอกว่า แล้วแต่เบสแล้วกันเอาไปเบสพูดแล้วแต่เบสเลย
แล้วแบบนี้เฝ้าหน้าจอรอชมกันได้เลยครับการันตีแน่นอนครับน้ำลายหกน้ำหมากตกกระจัดกระจายอย่างแน่นอนครับรถกับข้าวไปแล้วนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวอัปเดตข่าวเรื่อยๆแล้วครับท่านผู้ชมเอาไปแล้วสบอขึ้นมาหน่อยแท้แล้วเป็นแฟนกันหรือเปล่านั่นโอ้ยกระโถนอยู่ใสแล้วน้ำหมากคอยสิไหล